กินอาหารตามใจคนท้องหนึ่งวันครับ
เอาเป็น ฟักทองแกงบวช
ฟักทองแกงบวชมันคืออะไรฟักทองแกงบวชผมรู้สึกว่าผมรบกวน คนท้องมากเกินไปแล้วอะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับตอนนี้มีระบบสมาชิกเข้ามาใหม่ครับผมใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดสองราคาครับผมทุกคนแบบที่หนึ่งนะครับผมก็คือยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้รับ Baby Tiger หรือว่าเสือน้อยครับผมทุกคนจะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือใต้ภาพในชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีไอคอนหลังชื่อตัวเองนะครับผมเริ่มต้นที่เสือน้อยนะครับผมแล้วระยะเวลาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยก็ยังมีอีโมจิครับที่ให้เลือกเท่ๆนะครับในการพิมพ์ stream ใน stream สดด้วยครับทุกคนแบบที่สองนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนครับผมก็จะได้เป็น Teen Tiger หรือว่าเสือวัยรุ่นนั่นเองนะครับทุกคนเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยสำหรับเสือวัยรุ่นเนี่ยก็จะสามารถนะครับมาเล่นเกมกับพี่เสือในขณะที่ stream ได้แบบสดๆเลยครับทุกคนรีบมาสมัครกันเยอะๆครับทุกคนเจอกันนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมครับวันนี้เราอยู่ในช่วงเสือสุ่มกินครับทุกคน วันนี้ครับเราจะมาทำคลิป กินอาหารตามใจคนท้องหนึ่งวันครับทุกคน และคนท้องของเรานะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมก็คือภรรยาของเนม MNJ TV นั่นเองครับทุกคนตบมือหน่อย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ให้กับคนที่รักพวกผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปครับผมทุกคนวันเสาร์นี้ครับพบกับคลิป แกล้งผีแบบว่า น่ากลัวน่ากลัว เก้าอี้ขยับได้ทุกอย่างขยับได้ ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวคนได้ยิน โอเคครับทุกคนงั้นวันนี้ครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าคนท้องเขาจะกินอะไรนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยยังไม่ได้บอกกี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราไปโทรหากี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคนท้องเนี่ยเขากินอะไรนะครับผมก็จะกินตามนะครับเมนูแรกเราจะได้กินอะไรกันนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลว่าไงคะ
ครับกี้พี่ถามหน่อย
ถามอะไรเอ่ย
วันนี้วันนี้กินวันนี้กี้กินอะไรหรือยัง
วันนี้เหรออยาก
ใช่ ยังเหรอ
ใช่ตื่น
ยังไม่กินอะไรเลย แล้วแล้วแล้วถ้ากี้กินข้าวมื้อแรกกี้จะกินอะไรแบบของคาวอ่ะกินป่ะปกติคนท้องกินป่ะ
<laughs> กินค่ะ
กินกินอะไรครับ
ตามอยากใช่ไหม
ใช่แบบวันนี้คิดว่าวันนี้จะกินอะไรเมนูแรก
เมนูแรกอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ใช่
อ๋ออันนี้คือของคาวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
ถามทำไมเนี่ย
คิดอะไรไม่ออกก็เลยแบบอยากกินตามก็เลยโทรถามไม่มีคนตื่นเลยตอนเนี้ย
จ้า อ๋อ
โอเคงั้นเมนูแรกเดี๋ยววันเนี้ยพี่อ่ะบอกเลยดีกว่าพี่ถ่ายคลิป <laughs> ใช่ถ่ายคลิปกินตามใจคนท้องไง
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ อ๋อเอากี่อย่าง
กินกินตามคน กินตามคนท้องเออแต่ว่าพี่อ่ะ จะ
ได้กี่อย่าง
อยากได้หลายอย่างแต่ว่าพี่จะโทรมาหากี้ทีละอย่าง
อ๋อได้
เออทีละอย่างแต่ว่าเอาแบบว่าเอาจากจากที่กี้กินจริงๆเลยอะไรเงี้ย
อ๋อได้ได้
ใช่แต่ว่า
เอาแบบอาหารอีสานได้ไหม
ได้กินได้หมดเลย
จะหาได้ไหมอะในกรุงเทพอ่ะ
ยกเว้นของเผ็ด ไม่รู้เหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปตามหาเมนูแรกก่อน
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเมนูต่อไปเดี๋ยวมาถามใหม่นะ
จ้า
โอเคบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนสำหรับเมนูแรกก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งเอองั้นเมนูแรกนะครับผมผมจะไปตามหาข้าวเหนียวหมูปิ้งครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงอ่ะทุกคนแล้วผมจะไปหาที่ไหนเนี่ยไม่เป็นไรเพื่อคนดูและทำตาม challenge นี้นะครับผมจะต้องหาข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ได้ทุกคนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ไปหาหมูปิ้งนะครับผมหมูปิ้งเวลาตอนเที่ยงนะครับจะมีหรือเปล่าไม่มีก็ต้องมีแหละฮะไปครับตามหากันเลยเมนูที่หนึ่งครับ นี่ครับทุกคน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ชื่อเนมมาแล้วครับผมทุกคนนี่ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับนี่เลยก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งนั่นเองนะครับผมสำหรับเมนูที่หนึ่งครับใช้งบไปทั้งหมดหกสิบบาทครับทุกคนโหเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ ตาแดนนี่ครับทุกคน ทั้งหมดห้าไม้ครับแล้วก็นี่เลยข้าวเหนียวครับทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราไปกินตามแม่กี้กันครับผมสำหรับเมนูแรกนะครับ มาเลยข้าวเหนียว อืมอร่อยเฉยโอเค อืมข้าวเหนียวนุ่ม อืม เฮ้ย อร่อยมากอ่ะไปครับไม้ที่สอง อืม รู้สึกมีความสุขมาก ไปไม้ที่สาม อืม อืมอืมใครชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยครับผม อืม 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 หมดแล้วครับผมสำหรับเมนูที่หนึ่งครับผมไปเราไปโทรหาแม่กี้กันดีกว่าว่าเมนูที่สองเนี่ยจะได้กินอะไรครับทุกคนไปไปโทรกันเลย โทรแล้วทุกคน ยังไม่รับสาย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ กี้
อ่ะ
อยากได้แบบเมนูน้ำสักหนึ่งเมนูอ่ะน้ำอะไรดีกี้กินน้ำอะไร
อ๋อเดี๋ยวคิดก่อน
อ่ะคิดคิดคิด
อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ
น้ำมะพร้าว
ใช่
อืมโอเคไปตามหาที่ไหน
ของโปรดคนท้องเลยนะน้ำมะพร้าวอ่ะ
น้ำมะพร้าวโอ้ของคนท้องแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคไปตามหาก่อนนะ
จ้า
ครับโอเคทุกคนน้ำมะพร้าวของโปรดคนท้องแสดงว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะครับทุกคนโอเควันนี้พี่เสือจะเป็นคนท้องหนึ่งวัน งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาน้ำมะพร้าวกันครับทุกคนไป
Fifteen minutes later.
เจอแล้วครับผมมะพร้าว มาแล้วครับทุกคน โอ้ เหนื่อยนี่ มาแล้วครับผมมะพร้าวสำหรับเมนูที่สองนะครับหมดไปทั้งหมดสามสิบบาทครับทุกคนนี่มาแล้วมะพร้าวแต่ว่ามันเป็นมะพร้าวแบบเราต้องมาผ่าเองนะครับไปพี่เสือจะโชว์ฝีมือในการผ่าบักพร้าวนะครับผมแบบลูกอีสานนะครับทุกคนมาผมจะผ่าให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคนผ่าได้แล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะกินน้ำมะพร้าวนะครับผมจะกินแบบนี้เลย เฮ้ยหวานมากอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเทใส่แก้วดีกว่านะแป๊บหนึ่งนะ นี่ โอ้เต็มแก้วเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชิมน้ำกันนะ อืมหวานเฉยโอเคทุกคน น้ำมะพร้าวผมจะกินเนื้อนะโอเค ไม่ได้กี้บอกว่าให้กินน้ำมะพร้าวก็น้ำมะพร้าวก็คือน้ำเนื้อก็กินไม่ได้สิโอโอเคอดละกันเดี๋ยวเราจะมากินเมนูต่อไปกันเลยครับผมเมนูที่สามเฮ้ยแต่ถามหน่อยเถอะคนท้องเขาจะกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวันหนึ่งอะแต่คือผมเห็นกี้กินบ่อยมากเลยนะหลานผมน่าจะหิวจัดอะเออหลานผมน่าจะหิวจัดอะหลานสาวผมอะอืมไปครับเมนูที่สามไปโทรหากี้กันอีกเลย ฮัลโหลครับ
โหล
กี้ <laughs> หิวอีกแล้ว <laughs> หิวอีกแล้วอยากกินขนมอะไรอย่างเงี้ย
หิวอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคครับโอเค
เอาขนมอะไรดีขนมขนม
ขนม
ใช่ครับ
ขนมขนมอยากกินเอแคร์
ขนมเอแคร์เอแคร์ใช่ไหม
ใช่ได้ครับ
ไปหาที่ไหนดี โอเค
<laughs>
<laughs> โอเคทุกคนขนมเอแคร์ แล้วผมจะไปหาที่ไหนเนี่ยโอเค ผมจะแว้นไปอืมอ่ะไป เจอแล้วทุกคนนี่เอแคร์ตาแดนมาครับทุกคนได้เอแคร์มาแล้วครับผมผมก็ไปจัดมาจากเซเว่นนะนะเมนูที่สามนะครับหมดไปทั้งหมดห้าสิบบาทครับผมเพราะว่ามันห่อละยี่สิบห้าบาทพี่เสือจัดมาสองห่อเลยโอเคไปหูย คนท้องก็กินอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโชว์ก่อนโชว์ก่อนมาสาวกของหวานเฮ้ยอุ้ยนุ่มอ่ะอุ้ยอุ้ยทุกคนดู อืมอร่อยเฉยหอมนมอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อืมอุ้ยหมดแล้วอ่ะ หกชิ้นนะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับเมนูที่สามนะครับก็หมดลงไปแล้วพร้อมทั้งหนังตาเริ่มหย่อนหนังท้องเริ่มตึง โอ้ เมนูที่สี่ เดี๋ยวผมขอโทรไปถามแม็กกี้ก่อนนะครับทุกคน
Fifteen minutes later.
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินเมนูที่สี่กันเลยดีกว่าทุกคนไปโทรหาแม็กกี้กันทุกคนผมรู้สึกว่าผมรบกวน คนท้องมากเกินไปแล้วอะ อะไรมึงเป็นไรมึงเคยถามตัวเองบ้างปะเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร โอเคเดี๋ยวผมโทรหาน้องกี้ก่อนนะ ฮัลโหลครับ
ครับ
โทรอีกแล้วทั้งวันเลยวันนี้ทั้งวันเลย
ทั้งวันจริงอ่ะ
<laughs> ทั้งวันเลยขออีกสองอย่างเอาเป็นของหวานแล้วก็ผลไม้เลยอ๋อท้องจะแตก
สองอย่างเลยใช่ไหมรอบนี้รอบที่รอบรอบสุดท้ายยัง
ใช่รอบที่สี่กับรอบที่ห้าเลยจะได้ไม่รบกวนหนูบ่อย
เฮ้ยให้น้องไปทำงานบ้านเถอะ
ใช่เออจะได้ไปทำงานบ้านไปพาหลานไปนอน
อืม
เอาเป็นของหวานแล้วก็ ผลไม้
ของหวานเอาเป็น ฟักทองแกงบวช
ฟักทองแกงบวช
แล้วก็ผลไม้
ใช่ผลไม้
ผลไม้อยากกินแตงโม
แตงโมจินตลามาใหม่
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย เดี๋ยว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 ทุกคนฟักทองแกงบวชมันคืออะไรฟักทองแกงบวชแตงโมเนี่ยรู้จักหาได้เพราะว่าเป็นอาหารที่ผมเป็นผลไม้ที่ผมชอบที่สุดแล้วในบรรดาผลไม้ก็คือแตงโมนะครับโอเคผมจะไปตามหาฟักทองแกงบวชครับทุกคนไปโอเคทุกคนนะครับผมสำหรับเมนูสุดท้ายเราต้องไปมอไซค์ครับผม เจอแล้วทุกคนฟักทองแกงบวชนี่ไง
Fifteen minutes later.
เอาแตงโมครับ ครับผม มาแล้วครับทุกคนนี่ฟักทองแกงบวชนะครับก็ได้มาจากเซเว่นนะครับผมนี่ทุกคนนะเออแล้วก็ผลไม้นะครับแตงโมนะก็ได้มาจากนี่แตงโมได้มาจากร้านผลไม้นะครับผมอยู่ที่ริมทางนะแถวตลาดหน้าหมู่บ้านนะโอเคสำหรับเมนูที่สี่นะครับใช้งบไปเพียงสิบแปดบาทครับทุกคนนะสำหรับของหวานนี้ไปเราไปกินกันเลยดีกว่านี่ครับทุกคน นี่นะ โอ้ช้อน ช้อนเล็กมากนี่ทุกคนเป็นอย่างนี้เอง อืมก็ใช้ได้ก็โอเค ก็อร่อยนะครับ อืม นึกถึงวัยเด็กยายทำให้กินอือหือแสบครับพี่น้อง อือหือผมกินหมดทุกเมนูจริงๆตอนนี้ท้องผม โอเค ผมกินให้หมดก่อนครับทุกคน หมดแล้วเมนูที่สี่เมนูที่ห้าเป็นเมนูที่คลีนที่สุดแล้วในวันนี้ นั่นก็คือ โอ้น้ำมันบักแตงโมโอ้โอเคครับทุกคนเมนูสุดท้ายนี้ใช้งบทั้งหมดยี่สิบบาทครับผมมันถูกจังอะชอบจริงๆเลยอะไปครับ อืม อร่อยเฉย มันแค่ ผมชอบที่สุดเลยผลไม้นะคือแตงโมเนี่ย ขอพักกินแป๊บหนึ่งให้หมดก่อนนะ
Fifteen minutes later.
หมดแล้วครับทุกคน อ๋อ ผมจะให้ดู ตอนนี้คือพุงจะแตกแล้วครับ <laughs> โอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผมแม่กี้นะครับผมนะเป็นแฟนของ MNJ TV นะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่อง MNJ TV ด้วยนะครับผมจะมีคลิปสนุกๆระหว่างแม่กี้แล้วก็น้องเนม MNJ TV นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไปติดตามกันด้วยนะครับโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมและติดตามช่องพี่เสือมาแล้วด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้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 งให้พี่เสือด้วยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วใครที่สนใจสมัครเป็นครอบครัวพี่เสือนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันนะเวลาพี่เสือจะไลฟ์สดไปเล่นเกมด้วยกันมาพูดคุยกันไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไม่ไหวแล้วไปลดน้ำหนักก่อนโอ้กินเยอะขนาดนี้ไม่อ้วนให้มันรู้ไปสิ